ทั้งวาเลนไทน์ทั้งเด็กปัจฉิมนะครับยัง คนยังเยอะอยู่นะครับนี่ครับ ควันหลงวาเลนไทน์วันที่ 17 ก็ยังมีคนนะครับดูครับ ปากคลองตลาด เด็กลงปัจฉิมก็เยอะนะครับ น้องๆนักเรียน วัยรุ่นนักศึกษา ดอกไม้เยอะครับช่วงนี้ดอกไม้เข้ามาช่วงหลัง วาเลนไทน์นี่ดอกไม้สดๆเยอะเลยกุหลาบสดๆลงมาเยอะเลยครับ ดูครับ คนยังเยอะเลยครับ เทศกาลวาเลนไทน์ผ่านไปแล้ว 2-3 วันคนก็ยังมาเรื่อยๆนะช่อดอกไม้นี่ขายได้เรื่อยๆนะ ดอกไม้ก็ลงใหม่ๆเยอะ เนี่ยร้านจัดช่อก็ยังมีจัดอยู่สวยๆ ควันหลงก็ยัง คนยังมาซื้อเรื่อยๆนะครับ ช่วงวาเลนไทน์ปีนี้คนเยอะมาก นี่ครับไม้ลงใหม่ๆหลังวาเลนไทน์ ร้านจัดช่อก็ยังจัดอยู่ รับจัดเรื่อยๆ ยาวไปเรื่อยไปทางสะพานพุทธทางนู้นก็คนเยอะเลยครับตรงนั้น ให้ชมบรรยากาศนะครับ โรงเรียนไหนที่จะ ใช้ดอกไม้ ในการปัจฉิมและปัจฉิมนิเทศของนักเรียนนะครับก็จะมาลงซื้อที่ปากคลองเยอะ ลงกันเป็น โรงเรียนใหญ่ๆที่เยอะมากแล้วเวลาลงกันที เนี่ยอันนี้ไม้ กุหลาบลงใหม่ๆเลยครับนี่เป็นกุหลาบช่วงลงจากหลังวาเลนไทน์นะครับราคาก็ลงมาแล้วครับอันนี้เป็นไม้แม่สอด ดอกไม้สวยๆให้ชมบรรยากาศนะครับ นี่ครับช่อก็ยัง มีให้ เลือกเยอะครับ จากวาเลนไทน์นะครับตอนนี้ราคา ไม่สูงเลยครับ ดูครับให้ดูราคาเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆปากคลองตลาดนะครับ วาเลนไทน์ปากคลองตลาดต่อเนื่องมาหลายวันนะครับวันที่17ก็คนยังเยอะ นะครับ วันที่17สว่าง18นะครับ
อัลฟา
เนี่ย
ใหญ่กว่า
ใหญ่
แล้ว20 ดอก
นี่มาใหม่ๆ
แต่ว่าดอกใหญ่
อันนี้ไม้ลงหลัง
พี่ใช้กี่ดอก
วาเลนไทน์นะครับเนี่ย
10 ดอกคือตายแล้วพี่
กุหลาบเชียงใหม่
พี่ไปเอามันก็ราคาเดียวกันนะ
เรา20 ดอกมันเท่าไหร่อ่ะ
20 ดอกเหรอ200ก็เก็บไป180หรือจะเอา25 25เล็กกว่า
ไม่เอาเล็ก
ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้ว
เอาเนี้ย ขาย200เก็บที่108ดอกสวยนี่ไง
ตรงนี้ไปจากตรงนี้แยกเป็นแยกบ้านหม้อนะครับยาวไปนู่นนะคนเยอะเลยครับดูครับ
ไม่ใครสวยเกินผมแล้วนะอย่างเงี้ยระยะเนี้ย
ให้ชมบรรยากาศนะครับปากคลองตลาด
อ๋อนี่ไงพี่มีนี่ ก็จะแช่หมดแล้ว
หลังเทศกาลวาเลนไทน์คนก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ